ก็ต้องมาเหยียบนะคะ เมืองนี้ต้องมา เรามาอยู่กันที่สนามบินแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 02:53 นะคะ แต่ว่า flight เราประมาณ 6:10 ก็เลยมารอก่อน ถึงแม้ว่าสภาพจะไม่ได้นะคะตอนนี้แต่ว่าเราก็กำลังจะนั่งรถไฟจากสนามบินไปที่เมืองเฮกนะคะ หรือว่ากรุงเฮก หลังจากที่ซื้อบัตรเราต้องมา ตีดเหมือนกับเช็คอินก่อนนะคะ จะเป็นเครื่องเล็กๆแบบนี้ โดบชาเขียวกัน สักหน่อย ที่จริงอยากพาทุกคนไปดูตึกนี้ตรงข้างหลัง เพราะว่าเขาว่ากันว่าเป็นตึกที่แบบว่าเก่าแก่สุดๆที่หนึ่ง ในโลกเพราะเขาบอกว่าสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 เลย แล้วเขาก็บูรณะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้มันอยู่นะคะ แต่ว่าเขาเหมือนจะปิดปรับปรุงพอดีก็เลยแบบดูได้แต่ข้างนอกอะ ระหว่างนั่งพักนะคะรอเข้าพิพิธภัณฑ์ตอนบ่ายโมงที่เราจองบัตรไว้ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าถึง กรุงเฮกที่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเมืองที่สำคัญอันดับต้นๆของเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นที่ตั้งของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ รัฐสภา หรือว่าอะไรที่มันสำคัญสำคัญ get ป่ะ ก็จะอยู่ในเมืองนี้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังเป็นที่ตั้งของสถานทูตหลาย ๆ ประเทศนะคะ ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วยคนขี่จักรยานเยอะมากจริงๆสมคำล่ำลือ ก็ต้องมาเหยียบนะคะ เมืองนี้ต้องมา กลับสู่ Amsterdam นะคะ แวะมากรุงเฮกแบบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะอยู่ที่ Amsterdam เป็นหลักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนั่งรถไฟไปประมาณ1ชั่วโมง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไป ที่พิพิธภัณฑ์แวนโก๊ะแล้วก็พิพิธภัณฑ์เพชรนะคะ เท่าที่จำ schedule ได้ตอนนี้ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ล้วนแล้วก็โอ้แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเราจะไปหาอะไรกินก่อน เป็นแบบว่าเบเกิลอะไรอย่างนี้แกล้งๆง่ายๆนะคะ ก็ ระหว่างทางที่ จะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ ใกล้ๆที่พักเราอ่ะมีสวนสาธารณะเล็กๆด้วย แล้วคนที่นี่อ่ะตื่นเช้ามากเลย เนาะรู้สึกว่าคนที่นี่ตื่นเช้ามาก แล้วเขาก็แบบมาเล่นกับหมาอะไรกันแบบนี้ แต่ถ้าดูจากไวบ์แล้วอะเราชอบ ออกมาเที่ยวตอนเช้ามากกว่าเที่ยวตอนแบบบ่ายๆ เพราะบ่ายๆมันจะเริ่มแบบคนเยอะแล้ว แล้วก็จะมีคนแบบว่ามักหน้าหลายตา ก็เข้าช่วงสาระกันบ้างนะคะทุกคนก็นี่เรามีสคริปต์ด้วยนะคะ <laughs> เขาบอกว่าฮอตฮิตมากๆเรื่องพิพิธภัณฑ์นะคะ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์สำคัญสำคัญก็อยู่ในเมืองนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งในคลิปเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปของแวนโกะเนาะอย่างที่เราบอกไปแล้ว ที่จริงอะ ควรไปพิพิธภัณฑ์แบบพวกวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยของเขาก็ได้ยินว่าของเขาก็เด่นนะ แต่ว่าเวลาเราไม่ค่อยพอนะคะ ก็เลยถ้าทุกคนมาก็ลองไปดูกันได้นะคะ ชมวิว ช้าๆบรรยากาศของเมืองไป ไม่กล้าพูดดังแล้วเพราะว่าเมืองเขาเงียบมาก โอ้สวยอ่ะ ไปขึ้น ต่อกันที่ชั้น2นะคะทุกคน จะบอกว่า พิพิธภัณฑ์นี้สร้างขึ้นโดยเจ้าของโรงงานเพชรที่เก่าแก่ที่สุดใน Amsterdam นะคะเพชรหายากหายากอะไรอย่างนี้ มาดูทุกคน ใครชอบตีเทนนิสนะคะกล้าตีไหมแบบนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านลูกปัดกันนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากเพราะว่าเพื่อนแชร์มาให้ดูแล้วว่าน่ารักแล้วก็เดี๋ยวฝากเดี๋ยวไปซื้อของฝากมาให้เพื่อนด้วย ตอนนี้เรากำลังรอ tram อยู่นะคะ จากป้ายเขาบอกว่า2 นาที
แต่มันนานเสียเหลือเกิน
แต่ความรู้สึกอะเหมือนนาน ใช่แล้วก็ที่นี่จริงๆรู้สึกว่าแบบอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยนะคะ เดี๋ยวก็เมื่อวานเนี้ยแดดจ้าแบบร้อนเลยอะตอนนี้คือแบบครึ้มวันนี้มาครึ้มแล้วก็ฝนตกปรอยๆอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะงั้นยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน เราเจอเจ้าแมวส้มขี้อ้อน
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.